ก็จะเข้าไปข้างในกันไปดูของกันค่ะ แต่ว่าน้องหมา rate เงินที่ตำแลกมามันไม่ได้ มันไม่ได้ถูกอ่ะ เราจะนำจะคิดตาม rate ที่ตำแลกมา เดี๋ยวขอเข้าไปก่อน
คน
ฮะ
สิ
ว้าว มีไวน์ด้วย อันนี้ขวดละเท่าไหร่คะ ใส่ศูนย์ไปข้างหลัง แต่ไวน์ที่นี่กินดีมากนะทุกคน ดูดิ สวยมาก วู้รอดแล้ว ซื้อของกินไหม อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็น เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ดูดิ นี่บวกศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งเหรอ
ใช่
เจ็ดสิบ ไป ไปเดินตรงอื่น เรามาดูตรงนี้กันเถอะอันนี้ก็คือแปดสิบหรอ นี่มีเบียร์เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยทุกคน เอาดีๆ สี่สิบหรอ บ้าไปแล้ว สี่สิบ สี่สิบ โอ้ my god แล้วก็ที่เนี่ย ที่เนี่ยทุกคนเขาจะแบบตื่น เขาเรียกว่าตื่นสายอะ ไม่ ไม่ค่อยมีคนแบบตื่นเช้าเนาะ กว่าแบบอะไรจะเปิดอะไรอย่างเงี้ย เที่ยงอาหารเช้าคือกว่าจะได้กินคือแบบสิบโมง สิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบ เป็นเมืองที่แบบโคตร slow life จริงๆ เหมาะกับเรามาก โอ้ย ของกินเยอะอยู่นะ มาม่า ใครที่แบบไม่ชอบอาหารเค็มอาหารมันอะไรอย่างเงี้ยแนะนำเลยค่ะว่าเอามาม่ามาด้วยเอาของกินของไทยบ้านเรามาด้วย ช่วยได้เยอะจริงๆ เพราะว่าที่เนี่ยอาหารเค็มคือมาอยู่แค่สามวันอะ คิดถึงอาหารไทยแล้วอะอยากกิน อยากกินส้มตำกันแล้วอะ
ใช่
แบบมันอาหารมันเค็มเนาะทั้งเค็มทั้งมัน
เค็ม
แล้วแต่มาเออแล้วแต่มาเป็นคนติดหวานแล้วหาของหวานอะยากแบบอร่อยอร่อยอะไรเงี้ย
ใช่เลี่ยน
ค่อนข้างยาก เพื่อนเราอยากได้ลิปมันว่ะ อันนี้เหรอ โอ้สามแท่งเลยว่ะ
ไม่มีแบบขายแบบเดียวๆอ่ะ
เออ เอาตะกร้ามาเลย นี่มาม่าปอ มาม่า
มีด้วยเหรอ
คือคิดว่ารสดีอยู่
อ่า
นี่ตรงทางแถบนี้มาพาให้เพื่อนไปช่วยเลือกหน่อยว่าแบบอันไหนดูแบบ น่ากิน นู่นไงพีชอยู่นู่นนู่นมาม่า
โอเค
จมูกแดงสภาพไม่ไหว ดูดิของกินเยอะมากเลยอ่ะ ของกินเยอะมากคือตั้งแต่มาที่ตื่นเต้นเพราะว่าตั้งแต่มายังไม่ได้เข้า market เลย มันมีน้ำด้วยอ่ะ มันมีน้ำด้วย
ซื้อไปเลย มีน้ำเมนทอสด้วย
ไหน คิดว่ามันจะอร่อยไหมจ๊ะหกสิบเหรอ ลองไหม ขอซื้อน้ำ หน่อยได้ไหมแต่ว่านะใครที่กินน้ำแร่เหมือนกันอะ น้ำที่นี่โอเคนะ แต่ว่าที่โรงแรมเราก็มีไหมจะได้ไม่ต้องแบก หรือไงคะ เราก็จะซื้อ น้ำที่แพงที่สุดของที่นี่ไป แพงสุดคือสองยี่สิบบาท เอาขวดใหญ่ไปเลยไหม เพื่อขวดเดียวพอ ขี้เกียจแบก ไอติมก็มีนะ ของหวาน ของหวานสำหรับสายหวานอย่างเรา ของเล่น โดมิโนโอ้โหมาเต็ม เดี๋ยวหนูไปดูของแปลกๆนะน้ำแปลกๆ เบียร์เต็มเลยนี่สายเบียร์ มึงมันถูกมากนะเว้ยสี่สิบ
ได้แล้ว
อันนั้นเท่าไหร่อ่ะร้อยหกสิบหรอ
สิบหกลาลี
ก็คือร้อยหกสิบ เพิ่มศูนย์ไปตัวนึงเออประมาณประมาณ
ร้อยกว่าบาท
ลิตรหนึ่งเหรอ
สองลิตร
โอ้ อะเอาไหมเนี่ย
แรงว่า
สุดยอด ขนมขนมแต่ไม่หมดเลย อยากกินทุกอย่างเลย เพราะว่าจะมาหิวตอนคืนบ่อยมาก ไวน์ก็เยอะ เยอะมากจริงๆ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ทำไมอันนี้แพงจัง อยากกินอันเนี้ยถั่ว โอเค เดี๋ยวจำไปเลือกซื้อของก่อน แล้วเดี๋ยวมาคิดตังค์ดูว่าเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ซื้ออะไรไปเยอะ เพราะเดินมาไกลมาก เดินมาเป็นกิโล ใช่ ใช่ เอาแน่ กะเอาแน่นอน สองลิตร เออ หมดนี่เมาปะ
ไม่เมาหรอก
ถ้าไม่เมาอ่ะ จะซื้อเลี้ยงอีกขวดหนึ่ง ไม่ไม่เมา
เจ้าเลยเมา
เออ เอาเลยเมาเมาตายไปแล้วครับหนึ่งคน ตายไปแล้วครับ
ทิ้งตัวทำไม
อยู่ๆก็ทิ้งตัว ตลกปะ
เออ
หัวมึงอะ
เออ
อะไรครับเนี่ย
อะไรวะ ช่วงนี้เขาซ้อมซ้อมล้มอยู่
อยู่ๆก็ อ๋อ เขาจะพรุ่งนี้เขาจะเล่นสกีใช่ไหม
เขาจะเล่นสกีเขาซ้อมล้ม
อ๋อ เดินมาซุปเปอร์หนึ่งกิโลแล้วก็เดินกลับอีกหนึ่งกิโลค่ะ กับอากาศหนาวแล้วมีแต่หิมะทั้งหมดเลยโอ้
ช่วงที่จะมาคาสเบกิ GUDAURI นะคะ ก็มีหิมะตกติดต่อกันหลายวันทำให้ถนนเนี่ยลื่นค่ะ หิมะเนี่ยเต็มถนนไปหมดเลยค่ะทุกคน และเหตุการณ์ตรงหน้าที่เกิดขึ้นเนี่ยจำอยู่ในรถแล้วจำก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าคันข้างหน้าเนี่ยเขาลงไปดันกัน แต่คนขับบอกจำว่ามันน่าจะเกิดจากล้อเนี่ยมันไม่สามารถบังคับได้ค่ะ พวงมาลัยอ่ะมันน่าจะฟรีค่ะ เพราะว่าหิมะมันลื่นมากๆ หิมะมันตกตลอดเวลาเลยค่ะทุกคน แต่ว่าโชคดีที่รถเราไม่เป็นอะไร แล้วพี่ฝรั่งคนนี้อาจจะชูสองนิ้วว่าไม่มีปัญหาแน่นอน <laughs> มาโบกมือบายบายนะคะ โชคดีค่ะที่รถของแจมเนี่ยไม่ติดค่ะ ขับได้ปกติ ยังไงใครที่มานะคะ ก็ต้องเช็ควันเช็คหิมะกันด้วยค่ะว่าตกหนักตกมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะคะทุกคน
พร้อมเล่น snowboard แล้วหิมะตก ตอนนี้เราอยู่ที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 ่ GUDAURI ค่ะ มาเล่นสกีกันนะคะ อันนี้เล่นสกี อันนี้เล่น snowboard เอาของไปเก็บเลยเร็วๆ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจัมมี่จะเล่นได้ไหม เป็นครั้งแรกที่จัมมี่เล่นเลยนะ แล้วก็มีเพื่อนสาวที่หน้าหงิดอยู่ ยังปรับอารมณ์ไม่ได้นะคะ
აი როადი.
อย่าไปเครียดอย่าไปเครียด เอามาสนุก ไปเดี๋ยวกูพามึงสนุกเอง ไปเอาของไปเก็บ
และอย่างที่บอกค่ะว่านี่คือการเล่น snowboard ครั้งแรกของแจมมี่เอง ไม่ว่าจะการใส่อุปกรณ์คืองงไปหมดนะคะ ต้องให้รุ่นพี่ที่เล่นเป็นเนี่ยคอยช่วยประกบสอนว่าต้องใส่ยังไงต้องทำยังไงนะคะ คือเราอะเคยเล่นสเก็ตบอร์ดมาแต่เราคิดว่ามันน่าจะ feel คล้ายๆกัน เราก็เลยเลือกเล่น
แล้วโน้ตต้องสวมอย่างนี้เหรอ
snowboard แทนนะคะ ส่วนบางคนเนี่ยก็เล่นสกีก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนไปค่ะ
ไม่ได้อ่ะ
ครั้งแรกเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
เดี๋ยวนะ
ว่าจะเป็นยังไงกว่าจะใส่ได้ โอ้โห
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอารูดให้รูดให้ออกหมดก่อนเว้ย
เออ
หนักอ่ะเก็บไว้
หมายถึงยังไงขออีกรอบ
แล้วข้าง
ถอดออกข้างหนึ่ง
ข้างซ้ายอ่ะเก็บไว้แล้วก็ใช้เท้าถลายถลายไป จะได้ไม่ชนคนอื่น
เดี๋ยวเราไปขึ้นอันเล็กๆก่อนเพราะว่าบางทีแม่งตั้งสติไม่ทันเว้ย
อ๋อ
ขึ้นลิฟต์แม่งเร็ว ที่ชอบล้มเหมือนกัน
แต่อันนี้ให้ใส่ไปก่อนใช่ไหม
อันไหนอะ ใส่ไปก่อนใช่
เท้า
หมอได้ไหมหมอ
ถ้าเวลาเดินอะถ้าเวลาเดินต้องต้องถอดข้างหนึ่ง
อ๋อ โอเคค่ะ รู้เรื่อง
ได้ปะวะ เชี่ยจำไม่ได้แล้วอะ
ได้แล้ว
ต้องแบบไปให้มันถลายใช่ไหม
เฮ้ยมันเล่นเป็นนี่หว่า
เป็นไงคะ
ข้อมืออะ
เป็นไงคะ
ล้มเจ็บข้อมือเจ็บตูด ถามว่ามาจากนู่นเปล่านี่
มาจากนี่
แค่ตรงนี้นี่ ล้ม โอ
เบสเป็นไง
้ ล้ม เราก็ล้มเหมือนกัน
เออ
แต่เราจะสู้
แต่ทุกคนเล่นสกีหมด ฉันเล่นบอร์ดอยู่แต่เพียงผู้เดียว
เราจะสู้ไปไปหาของกินกัน เดี๋ยวเมื่อกี้เรายังบอกเราจะสู้อยู่เลย อะไรวะเปลี่ยนแผนเร็วมาก
สู้ สู้ไปหาของกิน
ไปนั่งช่วยด้วย
คือกูอะ เปียกตอนเนี้ยกูเปียก
ไม่มึงต้องถอด
อร่อยอยู่นะ
ซอสอร่อยไง
อืม
แต่ว่าขนมปังไม่ได้ snowboard ครั้งแรก ล้มไปประมาณสิบรอบ แต่ตอนนี้หิมะตกค่ะทุกคน หิมะตก
เราไปโยนโบกันไหม มีหรอ โบลิ่งโยนโบง่ายกว่าอีก
นี่โยนโบง่ายกว่าอีกมาแล้วครับหนึ่ง
เคยโยนโบเหรอ แต่ไม่รู้ว่ามันคือในนี้ไหม
โบอะไร
หิวน้ำแล้วอะตอนเนี้ย
อ๋อโบลิ่งไม่เคย
เคยป่ะ
เคยแต่โบชัวร์
ไหวแล้ว
กินล่องตลอด
กลับไปที่ทบิลิซีแล้วค่ะ วันอีกหนึ่งวันนะคะ เราจะกลับไทยแล้ว แล้ววันนี้ก็แดดดีมากๆ ทางคือแบบวาย <laughs> อันตรายนะเนี่ย ทางคือโล่งเลย ไม่แบบไม่ไม่มีหิมะเลย แดดแรงเวอร์
เมื่อคืนอากาศแบบว่าลบ เจ็ดองศา หนาวจริง และวันนี้นะคะเราก็เดินทางกลับทบิลิซีแล้วนะคะ ก็เดินทางอีกประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆค่ะ เพื่อเข้าเมือง จะบอกว่าวิวข้างทางคือสวยมากๆ หลงรักจอร์เจียสุดๆไปเลยค่ะ ทางที่จะกลับเข้าเมืองทบิลิซีนะคะ มันก็จะมีแบบ เวิ้ง เวิ้งแบบเหมือนร้านอาหาร แต่เรากำลังจะ coffee เล็กๆน้อยๆกินระหว่างทางนิดนึงนะคะ ไป ได้ยินเสียงไหม
ถ้าไม่ ถ้ามีหรือเปล่าวะ
นี่นี่ไงกระเป๋ามัน เป็นน้ำหนักเยอะ
มีร่องแก่งครับ มีร่องแก่งเหรอ
เหรอ
เออ
โหหนาวมากเลยนะ ทำอะไรบ้าง บันไดหลายขั้นอยู่นะ ถึงแล้วค่ะ แต่ว่าอ่านชื่อไม่ออก แต่ว่าเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ ว่าชื่อว่าอะไร อ่านประวัติในพี่ Google มาเมื่อกี้ค่ะ เขาบอกว่าที่นี่เป็นอนุสรณ์สถานที่ สร้างไม่เสร็จและมีเสาทั้งหมด สิบหก ต้น และในแต่ละเสาเนี่ยก็จะมี มีประวัติ ของประเทศจอร์เจียนะคะ สลักไว้อยู่ เหนื่อยเลย ในทั้ง สิบหก ต้นมีมีสลักไว้หมดเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันว่าเขาแบบสลักเป็นรูปอะไรบ้าง ในเสา สิบหก ต้น นี้ค่ะ แต่ตอนนี้ต้องเดินขึ้นบันไดไปก่อน หนาวด้วยลมแรง ไป สวยมาก เป็นแกะสลักเป็นรูป น่าจะเป็นแบบประวัติแหละ คิดว่าเหมือนแบบอารมณ์แบบโบสถ์บ้านเราอะโบสถ์ไทยบ้านเรา เดินตรงมานะคะ ก็จะเป็นเป็นโบสถ์หรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าเห็นวิว ทางนอกเมืองของทบิลิซีแบบ ชัดมากสวยมาก แสบหูมาก หนาว ไม่รู้ได้ยินเสียงไหม เพราะว่าลมแรงมาก นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นโบสถ์ค่ะทุกคน ที่นี่ก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายนะคะ ที่จะมาเที่ยวที่จอร์เจียค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับ ประเทศไทยแล้ว พรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ไปไหนต่อแล้วค่ะ ก็ขอปิดคลิปที่นี่เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
จะให้พูดอีกสักสิบครั้งก็ยังพูดได้ค่ะ ว่าจอร์เจียเป็นประเทศที่มีธรรมชาติที่สวยงามมากๆ คุ้มกับการเดินทางทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมง แต่รับรองเลยค่ะว่าครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของแจมแน่นอน แล้วพบกันใหม่ จอร์เจีย